สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้านนะครับ Mister Recycle Part นะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับในส่วนของ High นะครับ Accuracy นะครับ Laser นะครับในส่วนของโมเดลนะครับ แอล ที นะครับ เก้าห้าศูนย์ นะครับ เก้าห้าศูนย์หนึ่ง เอช นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีอยู่ สองชุดนะครับ ตัวนี้ test การทำงานเบื้องต้นนะครับ สวยเลยนะครับ ทำงานปกตินะครับผม ถึงถอดมาเก็บนะครับ ตัวนี้ เรามาดูในส่วนของอาอุปกรณ์ในส่วนของชุดนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของชุด control นะครับ อาของ ตัวนี้นะครับ กล่องนะครับ อ่า นะครับ มีกล่องนะครับส่วนตัวนี้นะครับ หัวเลเซอร์นะครับ มีแสงไฟแดงๆนะครับ High Accuracy Laser นะครับ แอล ที เก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง เอช นะครับ ตัวนี้ เราต่อการทำงานครับ จะเห็นหัว หัวนะครับ หัวเซ็นเซอร์นะครับ สีแดงนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีในส่วนของ control นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ หัวนะครับ หัวเลเซอร์นะครับ หัวส่องตัวนี้นะครับ นะครับมีห้องคีย์นะครับ ส่วนของหัวนะครับ โมเดลก็เป็น แอล ที นะครับ แอล ที เก้าศูนย์สามหนึ่ง เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับ หัวส่องแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของหัวส่องตัวนี้ครับ สายนะครับอย่าตกใจนะครับว่าสายมันสั้นไปนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันจะมีสายต่อนะครับ ให้หนึ่งชุดนะครับ สายต่อให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็แล้วก็จะมีในส่วนของคอนโซลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีตัว key ต่างนะครับ ใช้ key อุปกรณ์ใช้ key ในส่วนของโปรแกรมต่างๆครับ มีให้ตัวนี้นะครับ นี่ฮะมีให้นะครับ มีให้ตัวนี้นะครับ ในส่วนของจอนะครับ ส่วนของจอจอสีนะครับ ตัวนี้ จอสีนะครับ ส่วนของจอนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงด้วย มีนะครับ input นะครับ สองตัวนะครับ input สองตัวก็เลือกใช้เองนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ส่วนของจอตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ สองโวลต์นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ อ่า output สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ ใช้กับจอตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเรามา test ในส่วนของจอก่อนนะครับ ว่าการทำงานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะผมจะทำ test เกี่ยวกับ ตัวหนังสือนะครับตัดชิ้นเล็กๆนะครับมีอักขระหลายตัวนะครับก็ลองดูว่าตัวนี้จะทำงานเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูเบื้องต้นนะครับ ผมจะลองนะฮะใช้หัวตัวนี้เลยนะฮะ ไฟแดงๆนะครับส่องเข้าไปนะ ส่องไปที่ ลองส่องเข้าไปแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะ เรามาดูที่หน้าจอนะฮะ เห็นนะครับ อาจจะมีตัวหนังสือนะ อ่าไหนจะเห็นนะครับตัวหนังสือโผล่ขึ้นมาแล้วนะ อ่านะครับตัวหนังสือนะครับโผล่ขึ้นมานะ อ่าเป็นนอนหนูนะครับโผล่ขึ้นมา อ่ามืออาจจะไม่นิ่งนะครับแต่ก็ เบื้องต้นนะครับแค่นี้ก่อนนะฮะยังไงก็ต้องใช้พวก แสงช่วยนะครับ เพื่อให้ภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ลองปรับค่าดูนะครับเดี๋ยวก็ลอง setting กันดูนะครับว่าใช้งาน อ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับเบื้องต้นนะครับเรามาดูในส่วนของคอนโซลนะครับตัว key นะครับตัวนี้นะว่าใช้งานนะ smooth หรือเปล่านะ ลองกับหัวเอาตอนที่ผมถือได้แล้วกันนะครับดูที่หน้าจอนะครับ นะครับ โอเคนะกดปกติฮะ กดปกติเลยนะฮะ ซ้ายขวานะ ก็ก็กดฮะ ค่าต่างๆนะก็ ลองไป เล่นดูนะครับ ก็ลองไป ตั้งค่าอะไรกันดูนะครับตัวนี้ อาจจะสงสัยด้านหลังมีอะไรบ้างครับเรามาดูของอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับเหมือนกันครับตัวนี้เหมือนกันครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของ ชุดต่อคอนโซลนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของ อาร์ เอส สองสามสองนะครับ มี output ให้นะครับมี output ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ การต่อมอนิเตอร์อีกนะครับก็จะมี ไอ โอ มีไฟต่ออีกนะครับก็ลองใช้งานยังไงนะครับก็ลองไปดูที่คู่มืออีกครั้งหนึ่ง power สาย power นะครับมีให้ครบชุดครับไม่ต้องห่วงส่วนตัวนี้นะครับอุปกรณ์เบื้องต้นก็เหมือนกับอีกชุดนะครับจะเรียงไว้เลยนะ อีกชุดเลยก็จะเรียงไว้เลยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไปปุ๊บก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ว่าเราจะเทส ก่อนส่งให้เรียบร้อยนะครับยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับยังไงก็ ขอบคุณครับผม